สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาลองแก้ปัญหานะครับ เปลี่ยนซีลยางนะครับ ฝั่งจานไฟสำหรับดรีม100เวฟ100นะครับ ก็ใช้กับดรีม100นะครับดรีมคุรุสภา C70 ดรีมไทมนเวฟ100ดรีม C100N นะครับ แล้วก็ดรีม 400P นะครับดรีม Excel แล้วก็ดรีมรุ่นเก่าๆนะฮะ ก่อนแรกนะครับ เราต้องทำความสะอาดเครื่องก่อนนะครับ ก็ผมจะใช้เบนซินนะครับหรือว่าแก๊สโซฮอล์ก็ได้นะครับ ผสมกับผงซักฟอกนะครับทำการขัดถูๆๆนะครับ เพื่อหาจุดรอยรั่วนะครับ จากนั้นทำการถอดนะฮะคันเกียร์ออกนะครับ โดยใช้ประแจเบอร์ 10 ในการถอดนะครับ ตัวนี้นะครับคันเกียร์นะครับ เราต้องตะแคงรถก่อนนะครับ เพื่อที่จะง่ายต่อการซ่อมโดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนตัวของน้ำมันเครื่องนะครับ ก็ใช้วิธีการตะแคง รถมอไซค์เอานะครับ นี่เราก็ถอดฝาครอบต่างๆออกนะครับ ครอบเครื่องครอบโซ่นะครับ ใช้ประแจเบอร์ 8 นะครับ ตัว T เบอร์ 8 ไล่ถอดน็อตทุกตัวนะครับ ที่ครอบฝาอยู่นะครับ ตอนนี้เราต้องถอดครอบเครื่องออกก่อนนะครับ การที่ทำการทิ้งนะครับ ให้เกิดคราบน้ำมันเครื่องพวกนี้นะครับ อาจจะทำให้ตัวของดินนะครับ โคลนเข้าไปติดกลายเป็นดินน้ำมันนะครับ ด้านในเครื่องนะครับ อย่างตัวอย่างเนี่ยมันกลายเป็นดินน้ำมันด้านในเครื่องเลยนะครับ เห็นว่าตรงโซ่เนี่ยโอ้โหกลายเป็น คราบ ดินผสมกับน้ำมันเครื่องนะฮะ เราก็ต้องถอด ฝาครอบเครื่องนะครับ ฝั่งจานไฟออกมานะฮะ เนี่ยครับ เห็นว่ามันแน่นมาก เราก็ต้องใช้ ค้อนนะครับ ค่อยๆตอกนะครับ อย่าตอกแรงนะฮะ ตอกเบาๆนะครับ ค้อนเล็กๆนะครับ หรือว่าค้อนยางก็ได้นะครับ ใช้ค้อนยางก็ได้นะครับ หากทำงานไม่สะดวกนะครับ แนะนำให้ ถอดตัวของ ยางพักเท้าออกนะครับ และก็เฟรม ข้างออกนะครับ เฟรมซ้ายออก นี่แน่นมากนะครับ ผมขอ ถอดยางพักเท้าออกก่อนนะครับ ดึงออกมาตรงๆแบบนี้นะครับ โอเค หากทำงานไม่สะดวกนะครับ ให้ทำการถอดเฟรมข้าง ซ้ายออกนะครับ เฟรมชุดสีนะฮะ ถอดเฟรมชุดสีออกนะครับ เพื่อทำงานได้สะดวกขึ้นนะครับ เพราะว่าไอ้เจ้าสายไฟ มาที่จานไฟเนี่ยมันค่อนข้างจะตึงนะครับ ใช้ลูกบล็อกเบอร์ 14 นะครับ ถอดจานไฟออกนะฮะ นะครับมันจะมีแหวนอยู่นะครับ จากนั้น การถอดจานไฟมันต้องเป็นอุปกรณ์พิเศษในการถอดนะครับก็คือใช้ตัวดูดจานไฟนะฮะ ตัวดูดจานไฟนะนี่เป็นอุปกรณ์พิเศษนะครับถ้าใครไม่มีนะครับอาจจะต้องซื้อนะฮะ ทำการบิดแกนจานไฟไปก่อนนะครับใช้ประแจเบอร์ 24 ในการล็อกให้แน่นนะครับ แล้วก็เอาก้านมาไขนะฮะจากนั้นทำการตอกนะครับ ก็จะหลุดออกง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ จะเห็นว่านะครับน้ำมันมันรั่วใช่ไหม ขั้นตอนถัดมานะเราต้องใช้ ไขควงตอกนะครับ อันนี้คืออุปกรณ์ที่ต้องจำเป็นนะครับไขควงตอกในการถอดฝา ครอบจานไฟนะครับ ฝาครอบจานไฟนี่นะ แล้วทำการเอาคีมนะครับล็อกหนีบตัวของเดือยตัวนี้นะฮะแล้วก็ใช้ค้อนตอกนะครับ ค่อยๆตอกนะครับฝาก็จะหลุดออกนะฮะ ค่อยๆตอกนะฮะ หามุมตอกดีๆแล้วกันนะครับฝานี้มันก็ลำบากหน่อยนะครับ ในการเปิดโอเคออกแล้วนะครับ นี่นะครับ เราจะเปลี่ยนโอริงตัวนี้นะครับโอริงใช้เบอร์ 107x2 นะครับ แนะนำให้ใช้โอริงแท้นะครับในการเปลี่ยนนะครับแล้วลองเช็คดูว่าเฟือง ยัง ดีอยู่ไหมนะครับ เฟืองโซ่ราวลิ้นนะฮะยังทำงานดีอยู่ไหมนะครับ ตัวนี้เราเปลี่ยนโอริงจานไฟก่อนนะครับตัวนี้ผมแนะนำให้ใช้ของแท้นะครับโอริงจานไฟนะฮะ นี่ครับเบอร์ 107x2 นะครับ โอเคเราเปลี่ยนตัวนี้นะครับ จะสังเกตว่านะครับไอ้ฝาครอบจานไฟเนี่ยมันไม่มี ซีลนะฮะ ซีลจานไฟเลยนะครับก็ซื้อเป็นชุดแบบนี้ก็ได้นะครับถ้าใครซื้อของแท้ก็จะดีหน่อยนะครับ ผมขอดูก่อนว่าซีลจานไฟใช้เบอร์อะไรนะฮะ ซีลจานไฟใช้เบอร์นี้นะครับ 18.9 35 นะครับตัวของซีลจะมีเลขเล็กๆบอกนะครับว่าขนาดเท่าไหร่เนาะ 18.9 35 นะครับคือขนาดของซีลจานไฟ ดรีมเก่านะครับ ใส่ไปเรียบร้อยนะครับ ในวันนี้ผมจะทำการเปลี่ยน เฟืองโซ่ราวลิ้นด้วยนะครับ เฟืองดันโซ่ราวลิ้นนะครับ จะใช้ประแจเบอร์ 17 ในการถอดน็อต ยึดก้านเฟืองออกนะครับนี่นะฮะเฟืองโซ่ราวลิ้นนะครับ ผมใช้ยางกดโซ่ราวลิ้นนะครับหรือว่าเฟืองกดโซ่ราวลิ้นเนี่ยของ จีเนียนนะครับ ทำการเปลี่ยน กับก้านเดิมนะครับ ถอดมาแล้วก็ใส่ไปได้เลยนะครับแล้วก็ติดตั้งไว้ตำแหน่งเดิมนะครับแต่สำคัญว่าไอ้ตรงของ ก้านดันโซ่ราวลิ้นจะต้องอยู่ ตรงกลางระหว่างแกนนะครับของโซ่ราวลิ้นนะครับทางนี้คุณอาจจะต้องทำการ ตั้งโซ่ราวลิ้นใหม่นะครับ ขันให้แน่นด้วยบล็อกเบอร์ 17 นะครับ คือขันแล้วก็ต้องทำการเช็คว่ามันสามารถให้ตัวได้หรือไม่นะครับสำหรับไอ้เจ้าเฟืองโซ่ราวลิ้นนะครับซีลจานไฟใช้เบอร์ 18.935 นะครับ ทางนี้เราเปลี่ยน ซีลทั้งหมดนะฮะเราก็ต้องมาเปลี่ยนซีลตัวของซีลเกียร์ด้วยนะครับ ซีลเกียร์นะครับด้านล่างนะฮะจะเป็นซีลที่กันน้ำมันเครื่องออกมานะครับ อาจจะรั่วซึมตรงซีลเกียร์นี้ก็ได้นะครับ เวลาคุณเปลี่ยนก็เปลี่ยนยกชุดเลยก็ได้นะครับสำหรับรถมอเตอร์ไซค์เก่านะฮะ สำหรับคันนี้ก็ผ่านมาประมาณ20 กว่าปีแล้วนะครับ <laughs> ก็ควรจะเปลี่ยน ชุดใหม่ ถ้าใครมีงบสำหรับการเปลี่ยนแท้ศูนย์นะครับก็แนะนำแท้ศูนย์ก็ได้นะครับหรือว่าเป็นยกชุดแบบผมก็ได้นะครับ ซีลเกียร์นี่จะยากหน่อยนะครับในการเอาออกมานะครับใช้ประแจใช้ไขควงแบนนะครับในการ งัดนะฮะซีลเกียร์ใช้เบอร์ 11.6 24 10 นะครับ ใส่เข้าไปแทนที่เดิมนะครับและก็ทำการอัด ซีลนะครับให้แน่น ใช้ค้อนตอกก็ได้นะครับตอกตามตัวของซีลนะฮะ จากนั้นนะครับเราจะทากาว ประเก็นนะครับ กาวประเก็น กาวทาประเก็นเนี่ยนะ Hibond นะครับ ทาที่ ฝาครอบจานไฟนะฮะบางๆนะครับอันนี้ผมทาบางๆนะครับอาจจะเลอะหน่อยนะฮะเดี๋ยวผมมาเช็ดที่ทำความสะอาดทีหลังนะครับ แล้วทำการใส่กลับเข้าไปยังตำแหน่งเดิมนะครับที่เราถอดออกมานะครับ จะเห็นว่าเราจะต้องทิ้งรูน็อตนะครับ ให้ถูกต้องด้วยนะไม่ใช่ว่า ใส่ผิดรูน็อตนะครับแล้วทำการ ตอกอัดนะครับ ตอกอัดอาจจะใช้ก้าน ไม้ของค้อนนะครับทำการตอกก็ได้นะครับ หรือว่าใช้ ค้อนยางนะครับในการตอกอัดเข้าไปนะครับให้มันเสมอกันนะฮะ จากนั้นทำการ ขันน็อตนะครับโดยใช้ ไขควงตอกนะครับ ไขควงตอกยึดกับที่เดิมนะครับอันนี้ควรใช้ไขควงตอกนะครับ นี่นะฮะ เห็นว่าอาจจะมีน้ำมันเครื่องซึมออกมาเล็กน้อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราทำความสะอาดกัน หลังจากทำการตอกยึดนะฮะตัวของฝา ครอบจานไฟเรียบร้อยนะครับ ทั้งบนล่างๆนะครับตอกให้แน่นนะครับ เรียบร้อยให้เราทำความสะอาดโดยใช้ผ้านะครับเช็ดถูๆๆนะฮะให้สะอาดเนียนใสนะครับ โอเคแล้วเราก็ ประกอบ ผู้เล่นะครับ จานไฟกับที่เดิมนะครับนี่นะมูเล่ผู้เล่อะไรก็แล้วแต่นะฮะบางคนจะเรียกต่างกันเนาะบางคนก็จะเรียกจานไฟนะครับบางคนจะเรียกผู้เล่นะครับโอเค ตามนั้น ใส่น็อตเบอร์14นะครับแหวนรองน็อตใส่ไปก่อนนะครับและก็ เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะฮะจากนั้นก็ใช้ บล็อกไฟฟ้ายิงนะครับอัดเข้าไป เช็ค และทำการประกอบฝาเครื่องกับที่เดิมนะครับอันนี้แหละ จากนั้นก็ประกอบคันเกียร์นะครับกับที่เดิมเช่นกันนะครับ ส่วนนี้ผมแนะนำให้ใช้ ตัว T นะครับเบอร์ 8 นะครับ ในการไขนะครับเพราะว่าถ้าคุณใช้ลูกบล็อกไฟฟ้านะครับอาจจะทำให้ ตัวของฝาแตกได้นะครับ ขันให้แน่นพอตึงมือนะครับแต่ละตัว ส่วนที่มันเลอะนะฮะคราบน้ำมันนะครับที่จับกับดินน่ะอาจจะใช้ เบนซินนะครับหรือว่า แก๊สโซฮอล์ผสมกับผงซักฟอกในการขัดล้างด้วยก็ได้นะครับให้มัน คราบเหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับเท่านี้ก็ เสร็จแล้วนะครับในการ เปลี่ยน ซีลนะครับฟากจานไฟ